ตำบักแตง ยามค่ำครับ ประมาณทุ่มหนึ่งแล้วครับตอนนี้ ตำบักแตง กินแลง ก็เป็นเทื่อแรกนะครับบ่เคยตำ บ่เคยถ่ายจักเทื่อนะครับบักพริกก็ประมาณหกเจ็ดหน่วยลงไปนะครับ บักพริกจาก หน้าทางโค้งนะครับ น้อยนึง เดี๋ยวเราส้มเราสิใส่เอ่อ ส้มเราสิใส่บักขามเปียกนะครับ นะครับใส่บักขามเปียกลงไป เอาก็เริ่มสับเลยครับ มื้อนี้วัน วันเสาร์ที่สิบแปดวันเสาร์ที่สิบแปด ตุลานะครับ มื้อนี้เอาไปเบิ่ง หน้าบรรณธงมานะครับ เหลือส่วนที่ เหลือส่วนเอ่อ ข้าวเจ้านะครับ ข้าวเจ้าบ่ทันได้เกี่ยว ไปเบิ่ง กำลังเหลืองก็มีนะครับ กำลังเป็นก้านธูปก็มีนะครับเพิ่งถอกก็มี ก็ น่าสิอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ เสาร์อาทิตย์หน้าน่าสิพอดีนะครับคิดว่า มื้อเช้าก็ที่เอาลงนะครับก็ไปเลาะหน้าอาล่อง นะครับเบิ่งว่าเป็นจั่งใดแหน่ สรุป อุ้ย ลืมตำบักพริกก่อน ค่ะ <laughs> ลืมตำบักพริก เอาใส่กระฟงแล้วบัด ถ้าจะสิเว้า เพื่อหลงครับ <laughs> โอ้ ข้าฟางน้ำเตรียมเครื่องครับลืมตำบักพริก ลืมใส่หัวหอม แหลกบ่น้อบักพริก น่า มื้อเช้าเลาะหน้า หน้าร่องนะครับ ก็ ตัวใช้ได้ก็มีนะครับบ่ได้ก็มีคือกัน คันใส่บักแตงแล้วมันตำบ่ได้นะครับ <laughs> ตำยากครับมันฟง จั่งใดจั่งลืมคักแน่ อือ อือ น่าสิ น่าสิแหลกอยู่นะครับ น่าสิแตกญ้อนอยู่บักพริก หน้าอาลองก็น่าสิพอได้กินอยู่คิดว่านะครับ หม้องบ่ได้เลยก็มี หม้องแพ้หญ้าก็มีนะครับหม้องที่แต่ก่อนแพ้หญ้าละพอหญ้า หญ้ายุบลงไปแล้วมีข้าวก็มี ก็พอเบิ่งอยู่นะครับ หน้าอาลอง ตอนที่ช่วงสองสามเดือนแรกนะครับคือจั่งมันสิสู้หญ้าบ่ได้ก็มีนะครับ พอมาเบิ่งมื้อเช้านี่เอ้า ยังแต่ข้าวพอหญ้าลงไปนะครับ โอเค นัวปลาแดก น้ำปลานิดหน่อย น้ำตาลอีกหน่อยนึง หน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง น่าสิเรียบร้อยครับส้ม ส้มแล้วนัวแล้วเผ็ดแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ใส่ นี่ครับ ต้นหอมหน่อยหนึ่ง มักหลายใส่หลายครับตัวนี้ โอเค แนวคนครับ บ่ฮู้ว่าสิถูกใจ อ่า เอฟ ซี บ่นะครับตำบักแตงมื้อนี้ อยากเว้าฟังอยากเว้าอยากเตรียมของจนลืมตำบักพริกก่อนนะครับก็เลยตำลำบากนิดนึง แต่ว่าช่วงนี้ช่วงที่เห็นหลายๆนะครับในช่องเฮาเปิดไปเรื่อยๆแล้วมีแต่คนกินอาหารเส้นกินก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวนะครับ มื้อนี้ก็เลยลองลงเบิ่ง จัก พี่น้องสิเบิ่งให้บ่ ปลาแดกอีกจักหน่อย โอ้ยปลาแดกคือข้น มันออกรสเร็วครับบักแตง ส้มเค็มออกเร็ว ใส่ลงไปว่าให้ก็เค็มแล้วบ่จักนี่ อ่ะ ซิมอีกบาทหนึ่งครับบ่ให้ซิมหลาย อืมอืม ก็บ่ให้ซิมหลาย มันสิแล้วบ่เป็นบ่แม่นหยังดอกนะครับ บักแตงหน่วยหนึ่ง เป็นตำครับ มีบักถั่ว มีบักถั่วปีจาก หน้าทางโค้งมา ก็เลยเลือกบักแตงกับบักถั่วสิเลือกหยังนะครับสุดท้ายเอาบักแตงครับมันยังยำง่ายแข้วบ่ดี <laughs> โอเคครับ ตำบักแตงกับประมาณนี้ครับ อืม โอเค ขอบคุณที่รับชมครับเวลาประมาณแปดนาที สวัสดีครับ